เอาละค่ะช่วงนี้นะคะอยู่ด้วยกันนะกับนัทเอวิตราในรายการสดชื่นและสิ่งดีๆนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าสิ่งดีๆที่ว่านี้ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยค่ะ Louis Liz Firming Skin Jewelry นะคะอันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นถึง 98% ผิวกระชับขั้นตอนเดียวแปลว่ารายอย่างอื่นต้องบอกเลยนะว่าผู้หญิงเราทุกคนนะคะอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยผู้ชายก็เหมือนกันแหละเรากลัวที่จะดูแก่กลัวที่จะดูไม่สวยดูโทรมนะคะถึงต้องทำให้มี วิธีการเนี่ยเยียวยาตัวเองแล้วก็ดึงรั้งความสาวความสดไว้ให้นานที่สุดนะคะอันนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบคลีโอพัตราเลยก็แล้วแต่โอ้ยทั้งอาบนมอาบไฟนะคะทั้งแบบว่าเอาทองคำอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวตัวเองจะไม่สวยแล้วก็กลัวจะแก่นั่นแหละนะคะสมัยนี้นะคะก็เหมือนกันเราก็ยังคงกลัวตัวเองแก่เพราะว่าอะไรคะความแก่มันจะมายังไงต้องบอกเลยว่ากระดูกเรายังเสื่อมสภาพผิวหนังก็เหมือนกันค่ะอายุเยอะขึ้นมันใช้งานมานานแล้วอะไรๆมันก็เรียกว่าเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานั่นแหละนะคะบางทีเนี่ยเราอายุ 16 เรายังผิวหน้าเต่งตึงดีแต่พออายุ 36 นี่สิโอ้โหอะไรริ้วรอยมันก็เริ่มมานะคะบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์คืออะไรคือเติมเต็มผิวส่วนที่มันพร่องไปเพราะว่าเราไม่เปล่งปลั่งเหมือนสมัยอายุ 16 17 18 นั่นเองนะคะบางคนก็ต้องไปฉีดนะตรงริ้วรอยตีนกาตรงหน้าผากแบบนี้นะฉีดโบท็อกบ้างแล้วก็ฟิลเลอร์นะเนื้อตรงส่วนที่มันหายไปเช่นร่องแก้มแบบนี้ให้มันดูเต็มดูเปล่งปลั่งนั่นเองนะคะขณะเดียวกันบางคนถึงขั้นไปผ่าตัดเพื่อจะดึงกระชับหน้าให้มันตึงเป๊ะอยู่นะอ่ะวันนี้เลยมีตัวช่วยดีๆนะคะที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปนะคะ Louis แบรนด์ skincare น้องใหม่ในเครือพีน่ากรุ๊ปเขามีตัวช่วยที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยค่ะญี่ปุ่นนี้เป็นประเทศที่เรียกว่ามีพัฒนาการเรื่องความสวยความงามเยอะแยะมากมายนะคะพัฒนากันตลอดเวลาด้วยนะคะกับตัวนี้ LUCE Liz Firming Skin Jewelry นั่นเองนะคะ All in One Nano Gel ค่ะอันนี้จะลึกกว่าฟิลเลอร์คือมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าแล้วก็ล้ำกว่าการบำรุงผิวทั่วไปที่ให้แค่ความชุ่มชื้นแต่อันนี้เข้มข้นด้วยพา 5 ซึ่งเป็นอาหารผิวที่ได้รับรางวัลระดับโลกแล้วก็อยู่ในนี้ในครีมตัวนี้นะเข้มข้นถึง 98% ค่ะสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะกับคนยุคใหม่อย่างเราๆที่มีชีวิตแบบเวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะคือเป็นกระปุกเดียวแต่เป็นทั้งเซรั่มชะลอริ้วรอยเป็นทั้งครีมบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็นทั้งมาสก์หน้าที่บำรุงให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบว่ามีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นใช้แค่ 8 สัปดาห์รับรองเลยว่าร่องแก้มเนี่ยที่มันลึกมันก็จะดูตื้นขึ้นริ้วรอยต่างๆมันก็จะดูค่อยๆเลือนลงนะคะและผิวเราเนี่ยที่มันหย่อนคล้อยจากแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งจะเป็นมากขึ้นเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นมันก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับได้รับอาหารแล้วมันจะกลับมาแข็งแรงมันเปล่งปลั่งอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับผิวมันถูกยกกระชับขึ้นหน้าคุณจะได้รูปหน้าเป็น V shape เชื่อเถอะว่าใครเห็นก็ทักอะอย่างแนทเองนะต้องบอกเลยว่าอะไรที่มันดีนะแนทก็สนใจหมดแหละนะคะใครเห็นใครก็ต้องทักจริงว่าเอ้ยทำไมคุณบอกว่าดูหน้าตาดูดีขึ้นนะคะถ้าไม่เชื่อต้องลองนะคะและอันนี้ค่ะใช้คู่กันกับ Louis Crystal CC Cream มันคืออะไร ก่อนแต่งหน้านะคะ เราจะต้องลง makeup base แล้วก็บำรุงแล้วก็กันแดด แต่อันนี้ค่ะ รวมไว้ในหลอดเดียว ชีวิตง่ายขึ้น พอทาตัวนี้เสร็จ ตามด้วยแป้งฝุ่นจบชีวิต ชีวิตเราก็จะสวยหน้าเราก็จะดูแบบว่าปิ๊งปังไปทำงานได้แบบประหยัดเวลาด้วย และฉลองเปิดตัวนะคะ Louis Liz Firming Skin Jewelry ค่ะ จาก 5,900 เหลือแค่ 3,790 นะคะ แล้วก็ Louis Crystal CC Cream ค่ะ จาก 1,950 เหลือ 1,290 และทดลองฟรี 20 สายแรกนะคะ Louis Liz Firming Skin Jewelry 590 บาทดังนั้นรีบกดโทรศัพท์มาก่อนเลย ขอบอกว่าคุณจะทึ่งกับนวัตกรรมนะคะทางความงามอันนี้จริงๆ 092-282-2866 หรือ 092-269-8549 นะคะ หรือฟังแล้วอุ้ยไม่เข้าใจอ่ะหน้าเราจะยกกระชับได้อย่างไร อันนี้จะดียังไงเหมาะกับเราไหมเข้าไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง www.luiseluxuryskin.com นั่นเองนะคะ ตามนี้เลย และระหว่างนี้นะคะ ดูรายการเราไปเพลิดเพลินกับเพลงเพราะๆแล้ว ชอบเพลงไหนที่ทำให้หัวใจคุณรู้สึกคึกคักมีความสุข ก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ ที่ดอกจัน 223 อาสยามจัดให้ค่ะ ในรูปแบบของมิวสิกวิดีโอ full song ringtone แล้วก็เสียงรอสายชอบเพลงไหน เชื่อเหอะโหลดมาไว้เลยเพราะเพลงเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ iPhone 5s เป็นของขวัญปีใหม่นี้ก็รีบส่ง SMS พิมพ์ตัว P มาลุ้นชิงที่ 4747700 นั่นเองนะคะ และช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ขอขอบคุณอันนี้ด้วย รับรองเลยว่าคุณใช้ได้ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆก่อนที่ริ้วรอยจะมา ริ้วรอยก็จะไม่มาง่ายๆด้วยนะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นค่ะ LUCE Liz Firming Skin Jewelry เข้มข้น 98% ผิวกระชับขั้นตอนเดียวเลย และตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสดชื่นกับเพลงเพราะและนัทเอวิตรากันต่อค่ะ
ตรงจากญี่ปุ่น LUCE Lip Firming Skin Jewelry เข้มข้น 98%ผิวกระชับขั้นตอนเดียว